สวัสดีค่ะ การบินไทย รักคุณเท่าฟ้านะคะ เตรียมตัวกลับเยอรมันค่ะ วันที่หนึ่งเมษายนนะคะ สองพันยี่สิบสาม เช็คอะไรเรียบร้อย เดินเข้ามาในภายในตัวสนามบินนะคะ สุวรรณภูมิ มีร้านขายของมากมาย พาเพื่อนๆเดินเข้ามาเรื่อยๆ วันนี้เราเดินไกลหน่อยค่ะ การบินไทย จอดค่อนข้างไกลหน่อย ก็ดีค่ะ ได้มีโอกาสเดินเล่นมาเรื่อยๆ พบเพื่อนที่อยู่เยอรมันมา สี่สิบ ปี อายุใกล้เคียงกันเลยนะคะ ตอนนี้เครื่องขึ้นแล้วค่ะ ค่อยๆวิ่งเตรียมบินนะคะ ขึ้นเครื่องเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะได้ทานอาหารค่ำประมาณตีหนึ่งครึ่งตีสองนะคะ กะเพราไข่ดาวค่ะ แต่เราง่วงมากไม่สามารถรับประทานไหว เพราะเกือบตีสองแล้วนะคะ ตอนเครื่องขึ้นก็ตีหนึ่งครึ่งแล้วค่ะ เสิร์ฟอาหารมา ขอนอนหลับพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วก็เก็บภาพภายนอกท้องฟ้า มาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าอยู่เหนือเมฆมันเป็นแบบนี้เองค่ะ ภายในบริเวณเครื่องบินตอนนี้อีกหนึ่งชั่วโมงเครื่องจะลงเรารับประทานอาหารเช้ากันค่ะ แบบอเมริกันมีชากาแฟขนม โยเกิร์ตไข่ ไส้กรอกขนมปังนะคะ เช้านี้เราหิวมากค่ะ เราทานอาหารเช้าด้วยความอร่อยอร่อย พร้อมลงเครื่องนะคะ เครื่องลดระดับกำลังลดระดับลง ระหว่างที่บินมาก่อนเครื่องจะลงก็มีหิมะตกปลิวให้เราเห็นบ้างเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ไม่มี แต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างมีมืดครึ้ม มีแดด มีแดดเล็กน้อย อากาศสบายๆค่ะ แต่ถ้ามาจากเมืองไทยจากร้อนมากๆ มาถึงที่นี่ก็หนาวเย็นพอสมควรนะคะวันแรก วันนี้เครื่องลงช้าประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เครื่องกำลังลดระดับลงนะคะ เราจับภาพในจอมาให้เพื่อนๆเห็นภายนอกภายหน้าด้านหน้าของเครื่องบินที่กำลังจะล่อนลงนะคะ มีแดดเล็กน้อยมืดครึ้ม เห็นพื้นดินพื้นเมือง บ้านช่องข้างล่าง แถวมิวนิก แถวสนามบินมิวนิกนะคะ เราตอนที่บินออกจากเมืองไทยเราบินช้าหน่อย ขึ้นเครื่องกันช้าหน่อยนะคะ เครื่องเต็มค่ะ เครื่องเต็มมาก เห็นบ้านเมืองข้างล่างภายในบริเวณเมืองเล็กๆใกล้ๆสนามบินมิวนิกนะคะ อากาศพอใช้ได้ค่ะ ไม่มีฝน มีแดดเล็กน้อย เมฆหมอกหนาค่อนข้างหนานะคะ พาเพื่อนๆชมจอภาพ ที่เครื่องบินกำลังลง ตอนนี้ใกล้แตะพื้นแล้วค่ะ กัปตันท่านนี้เก่งมาก ลงเครื่องได้นิ่มนวล ตอนขึ้นก็ขึ้นได้นิ่มนวลค่ะ พนักงานการบินไทยใส่ใจ
Ladies and gentlemen, we have now landed at Munich Airport.
ผู้โดยสารอย่างดีนะคะ
For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened
เครื่อง บินแตะ
until the aircraft comes to a complete stop
พื้น กำลัง วิ่งเข้าสู่
and the fasten seatbelt sign has been turned off.
ที่จอด นะคะ
Be careful when opening the overhead locker to protect yourself and other passengers from possible injury.
พาเพื่อนๆชมบริเวณ ภายใน สนามบินมิวนิก
And please check your belongings and travel documents before leaving the aircraft.
เครื่องแล่นมายาวๆค่ะ
Thai Airways International and Star Alliance.
ตาม พื้นรันเวย์
Captain Pung and all the crew would like to thank you for flying with us, and we look forward to seeing you again.
ของ สนามบินมิวนิกนะคะ เครื่อง ลงไกล
For more information about Thai, please go to our website at thai airways dot com.
จากที่เครื่อง จะมาจอด พอสมควร
สวัสดีค่ะ
เราก็ได้นั่งชมบรรยากาศภายนอกของสนามบินมิวนิกนะคะ มิวนิกหรือมุนเช่นค่ะ มุนเช่นคือเรียกตามภาษาอังกฤษนะคะ มิวนิกเป็นการเรียกของภาษาเยอรมันค่ะ เราบินกันมาในช่วงเดือนเดือนนี้อากาศยังเป็นฤดู ค่อนข้างหนาวอยู่ เราเลยใช้เวลาบินจาก สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยถึงสนามบินมิวนิก ใช้เวลา สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่งค่ะ ถ้าเป็นฤดูร้อนหรือเที่ยวที่เราบินจาก
ท่านผู้โดยสารคะ
ประเทศ
ท่านผู้โดยสาร
เยอรมันไปเมื่อเดือน
flight กรุณาเตรียมพร้อมที่จะลงจากเครื่องที่ประตูทางออกด้านหน้า
กุมภานะคะ
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารท่านอื่นนั่งอยู่กับที่ก่อน
มกรากุมภาไปประเทศไทยเราใช้เวลาบินเพียง
เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้โดยสารต่อเครื่องด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เก้า ชั่วโมงกว่าหรือไม่เกิน สิบชั่วโมงค่ะ
Ladies and gentlemen, passengers with your connecting flight, please stand by for immediate
แต่ขากลับมา นี้ อยู่ที่ ดิน ฟ้าอากาศค่ะ ถ้าดินฟ้าอากาศ
disembarkation at the forward exit.
ไม่ดี
All other passengers are asked to remain seated.
มากก็จะใช้เวลาบิน
Remain seated in order to facilitate the transfer of these passengers.
ระยะยาว ใช้เวลา นานขึ้นนะคะ
Thank you for your kind cooperation.
แต่ยังไงเราก็ถึง ประเทศเยอรมันด้วยความเรียบร้อย ปลอดภัยนะคะ เตรียม หยิบกระเป๋าสัมภาระ ลงมา ที่สนามบินรับกระเป๋าเรียบร้อย เป็นบริเวณภายใน สนามบินมิวนิกนี้นะคะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งค่ะ เป็นร้านขายของ ทั้งของที่รับประทานและของใช้นะคะ เรากำลังเดินไปที่ รถบัสค่ะ รับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามีกระเป๋าใหญ่ สามใบ กระเป๋าเล็กสองใบ แล้วก็กระเป๋าสะพายอีกสองใบนะคะ ของส่วนตัวของเราแทบไม่มีเลยค่ะ เป็นของฝากทั้งนั้นเลย ขาไปบินคนเดียว สามสิบห้า กิโล ขากลับ บินสองคน เจ็ดสิบ กิโล ยังไม่รวม กระเป๋าที่สะพายอีกสองใบนะคะ มารับรถเตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดี เพื่อนๆนะคะ ที่เดินทางจากประเทศไทย มาถึง เยอรมันด้วยกันนะคะ